สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอีบอนรีวิวอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเมื่อช่วงปี 2021 ที่ผ่านมาสองสามีภรรยาจัสตินและเฮลี่บีเบอร์ต่างก็ตั้งใจเป็นมั่นเป็นหมายว่าภายในปี 2022 นี้ พวกเขาทั้งสองคนจะพยายามมีลูกกันให้ได้ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็มองว่ามันก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้ว ที่ทั้งสองคนน่าจะต้องมีบีเบอร์น้อยสักที ด้วยอายุวุฒิภาวะและความเพียบพร้อมต่างๆ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่พอเริ่มต้นปี 2022 ได้ไม่ทันไร เรื่องมันกลับไม่ได้เป็นไปตามที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้นะสิครับ เพราะตัวของเฮลี่เองเขาก็ได้ตัดสินใจในสิ่งที่อาจจะทำให้หลายคนผิดหวังไปตามๆกัน ก็คงจะเดากันได้ไม่ยากถูกไหมครับ เอาละครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเฮลี่เขาตัดสินใจเรื่องอะไรทำไมต้องทำอย่างนั้น เป้าหมายต่อจากนี้ของเฮลีย์ บีเบอร์มีอะไรบ้าง ติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 เฮลีย์ บีเบอร์ ภรรยาสาวคนสวยของนักร้องป๊อปแห่งยุค จัสติน บีเบอร์ ได้ให้สัมภาษณ์ในโอกาสที่ได้เป็นนางแบบถ่ายภาพขึ้นปกให้กับนิตยสาร Wall Street Journal ว่าเธอจะไม่มีลูกน้อยอย่างแน่นอนภายในปีนี้ ตัวเฮลี่เองเปลี่ยนใจว่าอีกสัก 2 ปีข้างหน้าค่อยจะลอง ก็เพราะทุกคนไม่รู้เลยว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะมีลูกก็เลยเรียกว่าลองไง ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ของเฮลี่นะครับก็ถือได้ว่าขัดแย้งกับตอนแรกๆพอสมควรนะครับ เพราะตอนแรกเฮลี่อยากจะเป็นคุณแม่ในวัยของ super young นะครับนั่นก็คือคุณแม่ในวัยสาว แต่ก็นั่นแหละครับความคิดของคนเรานั้นเปลี่ยนได้ตลอดเวลาจริงๆครับ และต่อจากนี้ก็คือสาเหตุที่ทำให้เฮลี่ต้องเปลี่ยนแผนในอนาคตอย่างสิ้นเชิงนะครับ ลูกสาวของสตีเวน บาลวินคนนี้กำลังจะโฟกัสไปที่การทำแบรนด์สกินแคร์ที่ชื่อ Rhode ซึ่งก็เป็นชื่อกลางของเธอนั่นเองครับ อย่างที่ทุกคนรู้จัสตินเองก็ใช้ชื่อกลางในการตั้งชื่อแบรนด์เสื้อผ้า streetwear ที่ชื่อ Drew เหมือนกัน และเพื่อนคนไหนที่ติดตามช่อง YouTube ของเฮลี่คงจะเห็นวิดีโอที่อยู่ในห้องอาบน้ำของเฮลี่แล้วก็โชว์กิจวัตรการใช้สกินแคร์ของเฮลี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล้างหน้าทาเซรั่มทาน้ำมัน และใช้เครื่องนวด สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ คือวิธีการที่เฮลี่กำลังพยายามสื่อสารแบรนด์ให้กับแฟนๆ และเฮลี่ก็เคยบอกคอนเซปต์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับในวิดีโอที่ชื่อ Getting Ready for Bed ว่าถ้าฉันนอนโดยที่หน้าไม่เหมือนโดนัทเคลือบน้ำตาล แปลว่าฉันทำได้ไม่ถูกต้อง ผมว่าคอนเซปต์โดนัทเคลือบน้ำตาลเนี่ยอาจจะเป็นคอนเซปต์หลักของแบรนด์ Rhode ก็ได้นะครับ อันนี้แค่เดานะ เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าแบรนด์ Rhode ของเฮลี่มีสายสัมพันธ์กับแบรนด์เครื่องสำอางของคิมคาเดเชียนและไคลี่เจนเนอร์ด้วยนะ แต่เฮลี่สัญญากับแฟนๆว่าจะทำราคาของแบรนด์ Rhode ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้แน่นอน นั่นก็แสดงว่าแบรนด์ของเจ๊คิมกับไคลี่เนี่ยคงจะแพงเอามากๆเลยนะสิครับนะ การที่เฮลี่ก่อตั้งแบรนด์ Rhode ขึ้นมา ด้วยความเป็นเจ้าของและผู้ก่อตั้งแบรนด์ แน่นอนว่าเธอต้องเป็นคน create ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี การโปรโมท การโฆษณา ประชาสัมพันธ์ ซึ่งเอาจริงๆกระบวนการต่างๆเหล่านี้ เฮลี่ก็ได้ทำมาแล้วเป็นเวลากว่า 2 ปีครึ่ง แต่เฮลี่ก็ยังไม่เปิดเผยว่าจะเปิดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของโรดเมื่อไหร่ และนั่นแหละครับ โดยการที่จำเป็นที่จะต้องทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจลงไปในแบรนด์ เฮลี่ก็เลยตัดสินใจที่จะหยุดความคิดของการมีบีเบอร์น้อย และทำตามความฝันของตัวเองซะก่อน อย่างที่เฮลี่ได้พูดถึงเป้าหมายของตัวเองเอาไว้ในบทสัมภาษณ์ว่า สิ่งนี้มักจะเกิดกับผู้หญิงทุกๆคน เมื่อพวกเธอแต่งงาน ซึ่งทุกคนต่างก็คิดกันเสมอว่า step ต่อมาจะต้องมีลูกแน่ๆ และเป้าหมายในการประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจของฉันล่ะ มีใครเคยคิดบ้างไหม เอาจริงๆแล้วเฮลี่เขาก็ประสบความสำเร็จในสายอาชีพการเดินแบบแล้วนะครับ แต่ผมเดานะว่าเฮลี่เขาคงคิดว่าเขาคงไม่สามารถที่จะเป็นนางแบบเดินบนรันเวย์และเป็นนางแบบถ่ายปกนิตยสารได้ตลอดไปหรอก สักวันหน้าที่ตึงๆก็คงจะเหี่ยว กระดูกกระเดี่ยวที่เคยแข็งๆก็คงจะเปราะไป พอถึงวันนั้นจริงๆก็คงจะไม่มีใครอยากจะจ้างเขาอีกแล้วถูกไหมครับ เพราะงั้นเฮลี่ก็เลยเลือกวิธีการบริหารความเสี่ยงโดยการลงทุนทำธุรกิจสร้างแบรนด์สกินแคร์ขึ้นมานี่ไงครับ และตอนนี้ปีนี้ 2022 เฮลี่ก็เพิ่งจะอายุ 25 ครับ อีก 2-3 ปีก็คงจะไม่แก่เกินที่จะมีลูก ตัวจัสตินเองก็เหมือนกันนะครับ อีก 2-3 ปีข้างหน้าก็คงจะแค่ 29-30 ก็คงจะไม่แก่เกินเหมือนกัน ยังไงเราก็ต้องเอาใจช่วยให้เฮลี่เนี่ยประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ และผมก็เชื่อว่าคงจะไม่ยากสำหรับเขาเองด้วยนะครับ พอประสบความสำเร็จแล้วผมเชื่อแน่ว่าสักวันพวกเขาสองคนจะมีลูกด้วยกันให้พวกเราได้เห็นแน่นอนครับ เพื่อนๆล่ะครับผิดหวังกันไหมครับที่เฮลี่เปลี่ยนใจกระทันหันแบบนี้ คอมเมนต์มาบอกให้ผมได้รู้ด้วยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้บอลรีวิวนะฮะ วันนี้ผมไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย